ใครนะคะที่ชอบดื่มชาไทยสายสุขภาพนะคะ อยากที่จะดื่มแบบไม่รู้สึกผิด อยากที่จะดื่มแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ ขอแนะนำสแลนด้าชาไทยค่ะ ซองหนึ่งแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ สามารถที่จะชงดื่มได้เนี่ย เทเข้าไปในน้ำร้อน ชงชงชงคนคนคนให้เข้ากันนะคะ ดื่มแบบชาร้อนก็ได้ หรือจะดื่มแบบเย็นก็ใส่น้ำแข็งแบบนี้นะคะ รสชาตินัวมาก กลมกล่อมมากเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ สามารถที่จะเปิดบิลได้ สิบ กล่อง เราก็ร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันเลย นัวมาก หอมมาก ดีมากค่ะ
ดื่มทุกวันและชื่นใจ ดื่มทุกวันและสดใส Water วิตามินสแลนด์ drink alright วอเตอร์ไม่มีน้ำตาล ดื่มได้ทุกที่ที่ต้องการ ไม่อ้วนแถมยังช่วย burn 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 เย่เย่เย่ลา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  drink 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 สแลนด์ drink ดีดีลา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  burn.